N K forty-eight! Woo! Everybody! A night like you never seen before! All right! Here we go! Everyone leave Bangkok! These ladies are coming down to perform for you! Are you ready? Are you ready? B N K forty-eight! B N K forty-eight! Come on! Are you ready?
In your position. Set.
ชีวิตเราที่แล้วมาการกระทำของเมื่อวานอาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรคจะหนักหนาสายลมเพียงพัดปลิวมาธรรมดาก็พัดไปคงไม่มีอะไรเหลือมันเป็นเพียงแค่ความหลังจงค้นหาเส้นทางเพื่อมีชีวิตใหม่จงไม่ยอมเส้นทางเรื่องของใคร ลืมตาขึ้นสิพวกเรามาเริ่มต้นกันใหม่กดปุ่มรีเซ็ตกลับเป็นศูนย์พวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหมอยากมองเห็นอนาคตข้างหน้าใช่ไหมเชื่อมั่นคงไปไม่มีท้อไปสุดแรงไม่มีถอยสู้ต้องสู้ต่อไปอย่าได้กลัวเอาละพวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหมเริ่มต้นใหม่เหมือนกับเด็กไม่คิดอะไรอดทนขนาดกันซะโซ่ที่ผูกมันไม่ให้มันหยุดรั้งเรา Stand up together ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงจงจำเอาไว้ก็มีเลย Stand up right away เชื่อมันเอาไว้เชื่อมันเอาไว้ลบหน้ากากเก่าเลยได้เลยเก่าแล้วโยนไป เราไม่ต้องไปจำ เอาละเรามาร้องด้วยกัน We can be reborn all the time พวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหม อยากมองเห็นอนาคตข้างหน้าใช่ไหมเชื่อมันบุกไปไม่มีท้อไปสุดแรงไม่มีถอยสู้ต้องสู้ต่อไปอย่าได้กลัว เอาละพวกเรากำลังตามหาความฝันใช่ไหมเริ่มต้นใหม่เหมือนกับเด็กไม่คิดอะไรอดทนขนาดกันซะโซ่ที่ผูกมันไม่ให้มันหยุดรั้งเราทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ก็อาจไม่เคยก็ไม่เคยยังเป็นเด็กน้อยกันอยู่อะไรก็ทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทันทีมันค ไม่ใช่เร็วแต่ลมผ่านเลยไปแต่ลมผ่านเลยไปเมื่อแสงอาทิตย์ประกายส่องมาในวันที่พร้อมจะลุยมันคงต้องถึงเวลาละกลับมาเริ่มอีกครั้งพวกเราคือ beginner
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท ค่ะ
สำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดของพวกเราซิงเกิลที่หกนะคะ เพลง Beginner ค่ะ
เราแนะนำตัวกันไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผักขมค่ะ สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ
สวัสดีค่ะ มิโอริค่ะ สวัสดีค่ะ เจนค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
ก็ <laughs> คือความจริงเวลาเราแบบเต้นใช่ไหมคะ เราก็อยากได้เสียงเชียร์ดังๆใช่ไหมวันนี้เราก็ค่อนข้างกังวลว่าเป็นงานที่ทางการทุกคนข้างหลังจะกล้าแบบกล้าส่งเสียงเชียร์หรือเปล่า
กล้าเชียร์พวกเราไหม
งั้นขออนุญาตถามข้างหน้าได้ไหมคะว่าส่งเสียงเชียร์ดังๆได้ไหมคะ เออ
ได้
เราได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ งั้นต่อไปถ้าเพลงต่อๆไปทุกคนต้องส่งเสียงเชียร์เราดังๆได้ไหมคะ สัญญาแล้วนะ ค่ะ งั้นเชิญเพลงต่อไปค่ะ
ก็อ่ะ
อ่าเดี๋ยว
อย่าเพิ่งดับไฟค่ะอย่าเพิ่งดับไฟ
เดี๋ยวเพิ่งค่ะ ขอเข้าเพลงก่อนนะ
ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พวกเราไปเที่ยวกันดีกว่า เพลง บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท ค่ะ
นี่คือบางกอกแลนด์ซีวีไลเมืองที่ใครต่อใครต้องมา อโศกบางกะปิลาดพร้าวจตุจักรรัชดามีเธอต้องไปเธอต้องไปวัดอรุณวัดพระแก้วเธอเธอต้องไปวัดระฆังวัดสังเกตไปวัดบวรวัดโพแดงไม่ไกลหรอกไปไปปากช่องตลาดไม่เรือไปลงเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยิ่งดีไปเชียงทาวน์บางสะพานและโกสินทร์หัวลำโพงนาวัดที่เสาชิงช้า ใครที่มีความฝันเราจะมาพบเจอมาเลยมาเลยอย่าช้าจะรอพวกเธอแวะมาช่วยเติมแรงใจมาช่วยเชียร์กันนะ
เย้ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วสองเพลงนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนร่วมกันสนุกมากกว่านี้อีกได้ไหมคะ
ได้
งานคุณไข่ขอ
คุณไข่คุณ
ความช่วยเหลือจากทุกคนคนละนิดคนละหน่อยได้ไหมคะ
ก่อนที่จะเข้าเพลง รู้สึกว่าทุกคนยังเสียงเบากันอยู่เลยอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
Sound check sound check
sound check กันหน่อย โอเค
เอา sound เหมือนใน theater ไหมคะ
<laughs> ได้ได้ได้
เอาเอาเอาให้มันเสียงดังๆหน่อย
พี่มิโอริอยากลอง sound check ไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
อ้าว โอ้คูโบจัง เอาเลย
เนี่ย เอาเลยเรา
ก็มาเตะ
เร็วเร็ว
ยังไงคะ
ทำได้
ยังไงเอ๊ะ
You can do it.
วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ
เฮ้
มิโอริเร็วมากๆนะ ทุกคนทันไหมคะ โอเค
ทานค่ะ
เชียร์นะ โอเค ทุกคนด้วยนะ
ได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้
หนึ่งสองสาม
เย้
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
โอเค
กลับแม่กลับกลับกลับ
อีกรอบนะ หนึ่ง หนึ่งสองสามเย้ คิดว่า แถวๆนี้เสียงดังมาก
โอเคค่ะ งั้นก็แถวหน้าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ
โอเค ถ้าเพลงต่อไปคุณไข่พูดว่าโอนิกิริให้ทุกคนพูดว่าโอนิกิรินะคะ โอเคไหม โอนิกิริ
โอนิกิริ
ขอแถวหน้าด้วยค่ะโอนิกิริ โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้ว งั้นเราไปสนุกกับเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ คุกกี้เสียงไทาย เย้ ทุกคนขอเต้นด้วยนะ ใครเต้นได้มาเต้นด้วยกันนะคะ
One two three four.
โอนิกิริ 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 โอนิกิริ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอฉันใช่ไหมเอาละเตือนใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 น่ารักเยอะนะที่เดินอยู่ทั่วๆไปไม่ธรรมดาฉันนะเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตือนใจไว้เถอะเราเองก็ฉันเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 เหมือนว่าฉันนั้นเคยคว้ามาไปกับเสียงดังยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลาง เพราะไม่รู้ว่าเขานั้นในใจอาจคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจ ก็บอกกันฉันรอยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้สัก
ให้คุกกี้สัก
ค่ะ ก็ โอเคไหมคะ ก็พวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็พวกเราทุกคนที่มาในวันนี้ก็ได้เป็นนักศึกษาอยู่ที่มกรุงเทพด้วยนะคะ
เจอกันในมหาลัยนะคะ
เย้ เจอแล้วทักด้วยนะ
เจอได้ทักได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่กัดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ค่ะ
บ๊ายบาย